เอ้ยเอาลายจัง
รีแมพหนึ่งจุดเก้า นะครับ
แป๊บเดียวเนี่ยถ้าคนชอบ
รถคันนี้มีแทนท่อยางนะครับ กับกุฎียา กระป๋องยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ
นี่
ยังไม่ได้แก้วาล์ว
นี่ผมต้องใส่ท่อหรือ
รีแมพนะครับ
เอาว่าได้ไหม
คันนี้มี สตาร์ทแข่งนะครับ รอบขึ้นแล้วลงตอนสตาร์ทนะครับ แล้วก็คันเร่งเร็ว รอบตัด ห้าพัน นะครับ คันเร่งเร็วนะครับ ควันพอดีนะครับคันนี้ สนใจทักมาได้นะครับ จูนตามสั่งนะครับ ไม่มีสเต็ป